สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูโมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันในกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้ครูโมจะพาเด็กๆนะคะ มาทำการทดลอง ไข่ลอย ไข่จม จะเป็นยังไงและมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ 1 แก้วน้ำ2ใบ 2 ไข่ไก่2ฟอง 3 น้ำเปล่า 4 เกลือ 5 ช้อน พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ครูโมก็จะเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วทั้ง2ใบนะคะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ แก้วใบที่2นะคะ เท่าๆกันเลย ครึ่งแก้วเหมือนกัน เท่ากันแล้วนะคะเด็กๆ เท่ากันหรือเปล่าอีกนิดนึง โอเค แก้วใบแรกนะคะ ครูโมจะให้เป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ใบที่2ครูโมจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ โดยครูโมจะใส่เกลือทั้งหมด4ช้อนนะคะ 1 2 3 4นะคะ หลังจากนั้นนะคะคนเกลือกับน้ำให้เข้ากันนะคะ ให้เกลือละลายนะคะ คนอีกนิดนึงให้เกลือละลายให้หมดเลยนะคะเด็กๆ เรียบร้อยแล้ว เราผสมเกลือกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เด็กๆผสมเกลือให้ผสมเยอะๆเลยนะคะ ให้เต็มช้อนเลย พร้อมหรือยัง เรามาเริ่ม วางใส่ไข่ลงไปในแก้วนะคะ เดี๋ยวครูโมจะใส่ไข่2ฟองนะคะ ลงในแก้ว2ใบนี้ พร้อมกันเลยนะคะ แล้วเด็กๆลองทายดูซิว่า ใบไหนแก้วใบไหนจะทำให้ไข่ลอย แล้วใบไหนจะทำให้ไข่จมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 เป็นยังไงคะเด็กๆใบนี้นะคะที่มีแค่น้ำเปล่าทำให้ไข่ จมลงนั่นเอง และใบนี้ที่มีเกลือผสมอยู่ ทำให้ไข่ของเราลอยนะคะ แล้วรู้ไหมว่าทำไม ไข่จึงลอยและทำไมไข่ถึงจมนะคะ มาสรุปการทดลองกันเลยค่ะ สำหรับแก้วใบที่1นะคะ ที่มีแค่น้ำเปล่านะคะ น้ำมีความหนาแน่นน้อยกว่าไข่ทำให้น้ำไม่สามารถพยุงไข่ให้ลอยได้นะคะ ไข่ก็เลยจมนั่นเอง ส่วนใบที่2นะคะ มีเกลือผสมอยู่ทำให้ความหนาแน่นของเกลือกับน้ำนะคะ มีเยอะทำให้พยุงไข่ของเราลอยขึ้นมานั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกนะคะ ลองไปทดลองดูนะคะ และอย่าลืมถ่ายคลิป หรือว่าถ่ายภาพส่งมาให้ครูโมและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูโมต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ